โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านคชานุรักษ์อยู่ที่บ้านคลองตาอินอำเภอคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับ การเดินทางของบินในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะครับและที่บินยืนอยู่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสวนผลไม้นะครับภายในบ้านคลองตาอินนั่นเองนะครับนี่เป็นสวนทุเรียนซึ่งต้องบอกว่าเป็นราชาผลไม้และที่สำคัญนะครับเจ้าทุเรียนเนี่ยเป็นอาหารที่หอมหวานมากๆเลยของช้างป่านะครับทำให้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยช้างป่าก็มักจะเข้ามาทำลายพืชผักการเกษตรต่างๆของผู้คนที่นี่นะครับนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาโดยการเอาสิ่งที่มีอยู่นะครับทั้งภูมิปัญญาในท้องถิ่นที่มีเกี่ยวกับเรื่องของพืชสมุนไพรทั้งเรื่องของสวนผลไม้มาพัฒนาให้เกิดการท่องเที่ยวและก็สร้างรายได้สู่ชุมชนนั่นเองนะครับในการแก้ปัญหาครั้งนี้นะครับต้องบอกว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายเยอะเลยนะครับวันนี้บินมีนัดกับกำนันติ๋มนะครับซึ่งบอกว่าจะมาให้รายละเอียดถึงกิจกรรมของที่นี่กันตอนนี้กำนันรออยู่ด้านในแล้วนะครับงั้นตามบินไปเลยนะครับเพื่อมาใน Update Thailand สัปดาห์นี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ไบโอน็อก TPI ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี
และเพื่อให้เราได้รู้จักกับบ้านคลองตาอินซึ่งเป็นหมู่บ้านคชานุรักษ์แห่งนี้ได้มากขึ้นนะครับที่กำนันติ๋มนะครับอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับกำนันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่กำนันครับต้องถามนิดนึงก่อนเลยว่าหมู่บ้านเราเนี่ยเดิมเนี่ยบ้านคลองตาอินแล้วทำไมเปลี่ยนมาเป็นหมู่บ้านคชานุรักษ์ครับ
บ้านคลองตาอินเนี่ยก็ มีคนเริ่มมาอยู่มาล้างถางพงเมื่อประมาณปี 0809 มาอยู่ที่นี่ซึ่งไม่ใช่เป็นเขตป่าสงวนนะเป็นป่า84ที่เปิดให้ประชาชนทำกินอาชีพแรกๆนะครับเราก็มีปลูกมันปลูกยางนะครับหลังจากนั้นประมาณ
ครับ
5-6 ปีเราก็เริ่มสร้างสวนผลไม้กันถามว่าทำไมถึงจากหมู่บ้านคลองตาอินเป็นหมู่บ้านคชานุรักษ์เมื่อประมาณปี 53-54 ก็ได้เริ่ม มีช้างเข้ามาทีละตัว2ตัวสมัยนั้นเราก็จะมีปลูกกล้วยไข่มะละกอ
ครับ อืม
นะครับเสริมเพราะว่าเป็นพืชอายุสั้นแล้วก็ขายได้ราคาช้างไอตัว2ตัวที่มานี่แหละไม่รู้เขากูกันยังไงเขาบอกกันยังไงมันก็เลยมีตามมาทีละ5ตัว10ตัว
อืม ครับ เออ โดยช้างที่มาเนี่ยเป็นช้างป่าเลยเหรอฮะ
เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าสอบถามหลายที่หลายหน่วยงาน เขาก็บอกว่าเป็นช้างป่า
อ๋อ ปัจจุบันนี้มีกี่ตัว
20 17 ตัวบวก มีลูกมีเต้าอยู่ที่เนี่ยประมาณ 5-6 ตัวเรามาออกที่นี่
โอ้ทีนี้พอมีอย่างนี้เนี่ยแล้วตอนนั้นเราอยู่กันยังไงล่ะครับกับช้างเนี่ยครับ
กลัวแรกๆเนี่ยชาวบ้านก็ พูดแบบง่วงมาต้มมั่งพอพูดอย่างนี้นะครับพอกลางคืนเนี่ย
อืม
เขาจะมาประมาณ20 ตัวมายืนรอบบ้านเต็มเลย
เอ้าเหรอ
ครับมันก็เลยทีหลัง
ได้ยิน
ก็บอกว่าทุกคนอย่าไปว่าอย่าไปด่านะเขามากินอะไรก็ขอเขาไว้บอกให้เขากินแต่พออิ่มเราก็ปรับความคิดนะก็มานั่งคุยกันเขามากับเราแล้วเนี่ย
อืม อืม เขาอยู่กับเราแล้วเนี่ยจะทำยังไงล่ะ
เรา จะหาประโยชน์จากเขายังไงทำยังไงถึงจะดึงคนข้างนอกมาหาเราได้เอาเงินมาใช้ในบ้านเราได้บ้าง
เออ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นที่มาของท่องเที่ยวของตะอินกิจกรรมของเราเนี่ยครับมีไหว้พระทำบุญก่อนแล้วเราก็มาดูกิจกรรมเรื่องของสร้างอาชีพให้ชุมชนที่มีปัญหากับช้างที่เราทำกินไม่ได้ก็จะมีทำลูกประคบ2ก็มีกลุ่มอาชีพอย่างกลุ่มไม้กวาดเนี่ยมองว่าจะเป็นงานเล็กๆแต่เรามองดูแล้วว่าเป็นอนาคตที่ยั่งยืนเพราะว่าทุกบ้านต้องใช้
อา ครับ
สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือผลไม้ที่มีอุดมสมบูรณ์อยู่ในบ้านของตะอินเนี่ยรสชาติดีที่นี่จะรักษาคุณภาพของผลผลิตเพื่อการันตีเรื่องของผลไม้เมืองจันทร์ไว้กิจกรรมสุดท้ายที่เรานำเอนดูโรเข้ามาเป็นส่วนประกอบเนี่ยจากกติกาเรื่องการผลักดันช้างเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้คนเดินลุยเราเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างช้าแล้วก็ลำบากพอเราจัดมีเอนดูโรมีคนนอกเข้ามาเยอะๆก็มาใช้จ่าย
อา
อย่างมาวันละ100 คันเนี่ยเราก็มีรายได้พิเศษเข้าในชุมชนละประมาณ 20,000 บาทให้กับร้านค้าชุมชนต่างๆกลางคืนเมื่อ6
อา
โมงไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีชุดอาสาพาไปดูช้างจะมีรถโฟร์วีลพาไป
ครับ
ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวตอนนี้เราก็ประยุกต์นะครับเราก็จะหาโดรนหากล้องมาใช้เพื่อ
ครับ
อำนวยความสะดวกให้เกี่ยวกับท่องเที่ยวและความปลอดภัยของพวกเรา
ครับ ฟังแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้พี่กำนันติ๋มของเราเนี่ยนะฮะได้พาไปดูหน่อยนะครับกับกิจกรรมหลากหลายที่ว่ามาได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
มาที่หมู่บ้านคลองตาอินแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับเพราะนี่ครับคือยานพาหนะของเรารถซาเล้งใช่ไหมครับกำนัน
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปกันก็คือ
ไปไหว้พระ
เราต้องไปไหว้พระ
พุทธเมตตาขอพรในการเข้ามาเที่ยวชุมชนของเรา
โอเค นี่พี่กำนันติ๋มนะครับพาผมมาที่นี่เลยก็คือวัดคลองตาอินนะครับและที่ยืนอยู่ข้างผมนะครับพี่ยงนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นประธานการท่องเที่ยวของที่นี่นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ยงก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระเนี่ยทำไมพี่ยงต้องให้ลงมาที่นี่ก่อนครับ
ที่สระนี้ปกติจะไม่ค่อยได้มีใครมาให้อาหารปลานะครับ
โอ้นะ
ปลาที่นี่ปล่อยแบบไม่ค่อยมีใครมาครับผม
ธรรมชาติแล้ว โอ้แล้วก็ปลาตัวใหญ่มากเป็นปลาอะไรครับ
ปลานิลปลาในปลาดุก มีหลายประเภทนะครับ
อ๋อมีหลายประเภทเลยมาถึง
ครับ
ด้านหลังครับ
เป็นพระพุทธรูปพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ครับท่านเจ้าวาดพระอาจารย์บัญชาท่านไปประเทศอินเดียแล้วก็ท่านได้ไปกราบพระพุทธเมตตาแล้วก็อยากจะมาสร้างที่วัดคลองตีนให้ชาวบ้านที่นี่ได้กราบไหว้นะ
พลาดไม่ได้เลยสำหรับจุดนี้นะครับนอกจากการได้นมัสการพระพุทธเมตตาแล้วคือนี่ฮะการให้อาหารปลาที่นี่เพราะว่าโอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับน้ำใสมากก็ถือว่าเป็นจุดแรกนะครับเป็นจุดไฮไลท์ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆที่บ้านของตาอินแห่งนี้ พี่กำนันติ๋มก็พาบินมาอยู่ในฟาร์มไก่นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นไก่อารมณ์ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สิ่งแรกที่เข้ามาเลยก็คือเห็นสวนยางครับอยู่ในเล้าไก่เห็นสวนผลไม้ก็อยู่ในนี้นะครับ
มะไฟ
และที่สำคัญที่ต้องบอกว่าไม่มีกลิ่นเหม็นของขี้ไก่ด้วย
ครับ
กำนันทำยังไงล่ะครับถึงทำให้เนี่ยอารมณ์ดีได้ทั้งคนที่เข้ามาแล้วก็ไก่ที่อารมณ์ดีอยู่ในนี้ด้วยเนี่ยนะ
ไก่เนี่ยเราจะใช้ตั้งแต่ลูกไก่เจี๊ยบไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะเราไม่ได้ใช้วัคซีนแต่เราใช้จุลินทรีย์เนี่ยหยอดแทนแล้วไก่เนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยจนกระทั่งเลี้ยงได้ 4-5 ปีแล้วก็มูลเขาจะไม่เหม็นปากไก่เนี่ยเราจะไม่ตัดโดยทั่วไปที่เขาเลี้ยงในฟาร์มใหญ่ๆเขาจะตัดปากเพราะว่าเขากลัวมันจิกกันอาหารที่เราใช้เนี่ยก็มีส่วนหนึ่ง มีหัวอาหาร
ครับ
ส่วนที่สองก็จะมีตำลึงมีหญ้ามีอะไรที่เราอยู่ในสวนเนี่ยเราเอามาเสริม นะครับมีผลไม้มีมะละกออย่างเราตอนนี้เรามีมะไฟเนี่ยเราก็สอยมะไฟให้กิน
เขาจะไข่วันละประมาณกี่ฟองครับพ่อ
ตัวหนึ่งไข่หนึ่งฟอง
ครับ
ที่เห็นหลายฟองคือเข้ามาไข่หลายตัวเขาผัดกัน
อ๋อ
ตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงเขาจะผัดกันมาไข่
ครับ นี่
อันนี้ก็จะเป็นไข่เบอร์1กับเบอร์0
อันนี้ เบอร์ 1เบอร์ 0เลย
ครับ
ลูกใหญ่มากเป็นไก่ที่ต้องบอกว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับทำให้ไข่ของเขาเนี่ยก็จะได้คุณภาพด้วยนะครับนั้นใครที่มาที่นี่แล้วอย่าลืมนะครับไข่อารมณ์ดีนะครับจากไก่อารมณ์ดีนั่นเองนะครับกินแล้วเราก็จะได้อารมณ์ดีไปด้วยนะ
ใช่ อารมณ์ดี
ตอนนี้กำนันติ๋มนะครับก็พาผมมาต้องบอกว่าเป็นห้องยาห้องใหญ่เลยที่นี่คือเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยใช่ไหม
เป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นแหล่งอนุรักษ์สมุนไพรถิ่นที่มีอยู่ซึ่งถ้าเรามาอนุรักษ์เนี่ยอนุชนรุ่นหลังจะไม่รู้จักพันไม้พวกนี้อย่างที่เราเห็นเถาเนี่ยคือม้ากระทืบโลงเราเห็นแต่
อ๋อที่ เคยได้ยินอยู่บางครั้งก็เอาไปดองเหล้าใช่ไหมครับครับ
ที่ ใช่ใช่แล้วก็จะมีสะค้านนะครับคล้ายๆพลูที่ขึ้น
ฮะ อ๋อที่พันอยู่รวมๆแล้วในนี้เนี่ยมีสมุนไพรประมาณสักกี่ชนิดได้ครับประมาณ
อายุก็ เกิน100
เกิน100 ชนิด
ครับ
อันนี้ที่ถืออยู่ในมือคือ
ดีควายป่านะครับ
ดีควายป่า
ครับเป็นยาที่คนเป็นมะเร็งเขาใช้
อ๋อ
คนถ้าทาง อีสานเขาเอาไปกินกับลาบได้มันจะมี ขมนิดๆแล้วก็พอกินไปสักพักมันจะหวาน
ครับ ขมนิดแล้วก็มันมีความหวานนะครับอร่อยดี ที่นี่เนี่ยนะครับมองไปนอกจากมีสมุนไพรแล้วนะครับคุณผู้ชมครับยังเห็นผลไม้อันนี้ปลูกหรือเปล่าครับที่เห็นอยู่เนี่ย
อันนี้ขึ้นธรรมชาติครับ
มะไฟ
มะไฟ
อะไรหล่นลงมาแล้วข้างบนนะที่หล่นลงมาเนี่ยคืออะไร
นะครับ กระท้อน กระท้อน
กระท้อน
ครับ
หล่นมาได้จังหวะพอดี ตัดความขมได้เป็นอย่างดี ครับ
กอนี้ก็จะเป็นกอกระวานนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหน่อของเขาเนี่ยเอาไปปรุงอาหารมื้อเที่ยงนี้เป็นต้มไก่
ครับ
ระกำกระวานนะครับเป็นเมนูประจำถิ่นของคนจันทร์เรา
ครับ กลิ่นหอมมากเลย นะเดี๋ยวไปดูเมนูกันด้วยนะครับสำหรับต้มไก่
ระกำ
กระกำ
กระวาน
กระวาน
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
แทมตอนนี้ถึงเวลาที่บินรอคอยแล้วนะครับนั่นก็คือการชิมเมนูที่รังสรรค์โดยเชฟในชุมชนนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ในชุมชนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาจากที่นี่หมดเลยนะครับเมนูที่เห็นข้างหน้าก่อนเลยต้มไข่ไก่อารมณ์ดีน้ำพริกมะอึกนะครับถัดมาครับตำทุเรียนไฮไลท์ของเราไก่ต้มกระวานระกำฝั่งนี้ครับยำผักกูดกุ้งสุกด้านหนึ่งก็คือผักกูดเหมือนกันนะครับแต่นำมาใช้ในการผัดน้ำมันหอยนั่นเองแล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับตำกระท้อนนั่นเองฮะเดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับต้มไข่ไก่อารมณ์ดีน้ำพริกมะอึก <laughs> กินแล้วอารมณ์ดีครับไก่นิดนึง เมนูนี้มีความเปรี้ยวและที่สำคัญคือเหมือนกินสมุนไพรเข้าไปมันจะมีร้อนคอหน่อยๆแล้วก็มีความหอมของกระวานมีความเปรี้ยวจากระกำอร่อยมากนะครับใครที่อยากกินอาหารแต่ละเมนูแบบที่บินกินอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับจะต้องโทรมาก่อนเพราะว่าขึ้นอยู่กับฤดูกาลแล้วก็วัตถุดิบที่มีอยู่ในขณะนั้นนะครับดังนั้นเชิญชวนเลยนะครับว่าถ้าใครมาที่นี่รับรองเลยนอกจากได้ท่องเที่ยวอย่างสนุกกายสนุกใจแล้วนะครับยังได้อิ่มท้องกลับไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งสินค้าดีของที่นี่นะครับก็คือลูกประคบนะครับเขาบอกว่าเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนเนี่ยมาผลิตเลยนะครับแต่สรรพคุณจะเป็นอย่างไรต้องคุณต๋อง
ครับ
นะครับกับแม่ซิมนะครับสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อย่างที่ผมถามเลยทำไมต้องเป็นลูกประคบด้วยล่ะครับถึงเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่นี่
คือลูกประคบเนี่ยนะครับคือสมุนไพรส่วนใหญ่อยู่ใต้ดิน โครงการนี้เกิดขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาจากช้างป่า สมุนไพรส่วนใหญ่ไม่ถูกทำลายและเราได้มีองค์ความรู้จากการเป็นอสม.มั่งอะไรบ้าง
ครับ
เราเขาส่งไปศึกษาด้านแผนไทยใช่ครับ
ไปอบรม สรรพคุณของลูกประคบของบ้านคลองตาอินเนี่ยคืออะไรครับ
ก็แก้ปวดแก้บวมค่ะ
ครับ
หรือว่าอักเสบ
ผมสังเกตทำไมมันมีอยู่2ขนาดนะครับนี่มันมีขนาดใหญ่ๆแบบนี้กับมีขนาดเล็กๆแบบนี้
อันนี้นวดตัวค่ะ ประคบตัวอันนี้หน้าค่ะ
นวดตัว หน้าก็เป็นเล็กๆนะ
ค่ะ เราก็จะพิเศษหน่อย
นิ่มๆง่ายๆพิเศษหน่อยนุ่มๆนะครับวิธีการใช้ถ้าใครซื้อไปแล้วเนี่ยต้องใช้ยังไงครับ
ค่ะ แช่น้ำ 20 นาทีค่ะ
ครับเอาไปแช่น้ำก่อนเอาไปนึ่งนานไหม
แล้วก็เอาไปนึ่ง ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ให้มันอุ่นๆร้อนๆครับให้สุกเลย
ให้สุก ให้สุกค่ะ เราก็
ร้อนมากเลย
ค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ
แรงกำลังดีอ๋อใช้แรงประมาณนี้อ๋อประคบไปด้วยนะ
ค่ะ ค่ะนวดไปด้วย แล้วก็ประคบไปด้วยค่ะ
ครับ โอ้หายเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะหายเลยดีมาก
สดชื่นขึ้นมาเลยนะอันนี้ราคาขายเนี่ยเราขายอยู่เท่าไหร่อะ
100 ถึง 150 ครับ
100 150แล้วถ้าเป็นขนาดนวดหน้าล่ะครับ
ค่ะ 50 บาท
50 บาทวันนี้ขอบคุณทั้งคู่เลยนะครับที่มาให้เกียรติทางรายการขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาตามหาผลิตภัณฑ์ไม้กวาดดอกหญ้าครับ พี่ผู้ช่วยสาวหรือเปล่าฮะโอ
ค่ะ สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอาชีพสร้างรายได้ให้กับที่นี่นะครับนั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
การทำไม้กวาดดอกหญ้า
ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ
ทำไมไม้กวาดดอกหญ้าที่นี่ถึงมีหลากสีขนาดนี้ล่ะ
เราอยากเพิ่มสีสันให้กับชุมชนเนาะ ไม้กวาดของเราจะมีทั้งธรรมดาและพิเศษ อย่างธรรมดาก็คือไม่มีสีสันไง
อ๋อไปที่ไหนก็จะเจอแบบนี้
นี่ไงของเรา ใช่ อันนี้คือพิเศษ
พิเศษ
ไม้ฝาดของเราจะไม่เหมือนของที่อื่น เพราะว่าของเรานอกจากมีสีแล้วแต่ในไม้ฝาดของเรามี2สายพันธุ์
ครับ
นอกจากจะกวาดบ้านแล้วที่นี่ไม้ฝาดของเรายังปัดดอกทุเรียนได้ และไม้กวาดที่ใช้ผสมดอกคือไม้ฝาดสายพันธุ์นี้อันนี้มันจะนิ่ม
สายพันธุ์อะไรครับเนี่ยสายพันธุ์เนี้ยโอ้นิ่ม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 
ใช่
นิ่มมากเลยฮะแต่อันนี้
ถ้า อันนี้จะแข็งกว่า
โอ้จะหยาบหน่อยแข็งกว่า
ใช่
แล้วทีนี้ไอ้หนึ่งด้ามเนี่ยก็จะมี2สายพันธุ์
ของสายพันธุ์ เพราะว่าถ้าเรามาผสมผสานกัน สายพันธุ์เนี้ยเขาจะหนาโคน อันนี้เขาจะหนาปลาย พอเรามาอยู่ในอันเดียวกันปุ๊บเขาจะมีความหนาที่เสมอ
ครับ โอ้ ใช้เวลาไปแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ก็ไม้กวาดเราเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวแต่เมื่อสักครู่นี้สังเกตเห็นทำไมพี่สาวต้องมัดเยอะขนาดนี้ครับมัดหลายรอบมาก
เพราะว่ามันเพิ่มความทนไง
แน่นมากดังนั้นถ้ามาซื้อไม้กวาดที่นี่เนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ย60 บาทคุ้มแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มาที่นี่นะครับเพราะดูกรรมวิธีแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับแตกต่างจากที่อื่นคงทนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนสินค้าในชุมชนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สาวมากนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับคนที่ชอบแนวลุยๆหน่อยนะครับนั่นก็คือการขับขี่ Enduro ซึ่งต้องบอกว่าบินเองก็ลองซ้อนท้ายพี่ๆเขาไปดูเส้นทางนะครับมันสนุกสนานมากเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เอารถมาเองก็สามารถมาลงทะเบียนคันละ 20 บาท เพื่อเป็นค่าบริหารจัดการและการดูแลของพี่ๆทีมอาสาสมัครผลักดันช้างของชุมชน เพื่อนำไปพัฒนาชุมชนต่อไปครับ ต้องบอกว่าในการมาบ้านของตาอินในครั้งนี้นะครับได้ครบทุกรสชาติได้ครบทุก moment จริงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินอาหารที่นี่ก็อร่อย เรื่องของการท่องเที่ยวที่นี่โอ้โหก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย หรือใครสายบุญก็สามารถมาไหว้พระขอพรกันก็ได้นะครับรวมถึงมาได้แนวคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตระหว่างคนกับช้างป่าที่ต้องสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้ moment ดีๆแบบนี้ก็สามารถจะมาได้ที่นี่นะครับบ้านคลองตาอิน เพราะ moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กำนันเป็นอย่างสูงเลยนะครับกำนันติ๋นที่มาให้ความรู้ให้ข้อมูลกับเราขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
และวันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับ ครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปดู moment ดีๆ moment เจ๋งๆ ได้ที่ไหนทั่วประเทศ ติดตามได้ใน Update Thailand วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย